สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือด โฆษกเพื่อไทยจวกรัฐบาล ไม่เคยมีสำนึก ปมคำสั่งให้เช่าที่สปก.ตั้งโรงงานทำรีสอร์ท โฆษกเพื่อไทยชี้ คำสั่งให้ใช้ที่ดินสปก.เช่าทำโรงงานและรีสอร์ทที่ร้อยเอกธรรมนัสรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงนาม เอื้อประโยชน์นายทุน ลืมคนไร้ที่ทำกิน จี้ถามรัฐบาล ใครคือคนที่ได้ประโยชน์จากประกาศฉบับนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อรุณี กาสยานนท์ โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า กรณีที่มีประกาศคำสั่ง คณะกรรมการประกาศปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือคปก. 2 ข้อ คือ อนุญาตให้ใช้ที่สปก.ทำกิจการทางวิชาการเกษตร และให้เช่าที่ตั้งโรงงานหรือรีสอร์ทซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคม 2563 โดยร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ลงนามในประกาศคำสั่ง ทำให้สังคมเกิดคำถามว่า การให้ที่สปก.ตั้งโรงงานหรือเช่าเพื่อทำรีสอร์ทได้ ขัดกับเจตนารมณ์ในการใช้ประโยชน์จากที่ดินสปก.ซึ่งต้องจัดสรรที่ดินเกษตรกรรมให้คนจน คนไร้ที่ดินทำกินหรือไม่ ส่วนการให้เช่าที่ดินไม่มีการกำหนดคุณสมบัติหรือหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกว่าจะให้สิทธินายทุนหรือคนกลุ่มไหนเข้าไปใช้ประโยชน์ในแต่ละพื้นที่ จึงขอถามรัฐบาลว่าใครคือคนที่ได้ประโยชน์จากประกาศฉบับนี้ โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวอีกว่าการกระทำครั้งนี้ยิ่งสะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลไม่จริงใจแก้ไขปัญหาให้ประชาชนยิ่งในวิกฤตทั้งจากโรคระบาดและการบริหารที่ผิดพลาดมาตลอด 6 ปีที่ทำให้ปัญหาเศรษฐกิจเป็นเรื่องใหญ่และเร่งด่วนที่ต้องแก้ไขก่อนแต่การกระทำกลับสวนทางเพราะยังเดินหน้าสร้างกลุ่มผลประโยชน์และต่างตอบแทนกันในหลายวาระจนทำให้ในช่วงที่ผ่านมากลุ่มนายทุนและเครือข่ายของรัฐบาลนี้ยิ่งทวีมีแต่ความมั่นคงแต่ที่จนลงคือประชาชนช่องว่างของความเหลื่อมล้ำจึงขยายเพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ร้อยเอกธรรมนัสเพิ่งถูกสังคมตั้งคำถามกรณีคนสนิทถูกตั้งเป็นข้าราชการการเมืองทั้งที่ผู้นำรัฐบาลพยายามใส่ร้ายป้ายสีนักการเมืองเรื่องสภาผัวเมียแต่พฤติการของรัฐบาลนี้ดูเหมือนว่าไม่แคร์สายตาประชาชนตั้งแต่กระบวนการสรรหาสวมาจนถึงข้าราชการการเมืองหลายตำแหน่ง รัฐบาลไม่สำนึกถูกผิดอะไรควรไม่ควรเป็นเรื่องที่รัฐบาลและคนในรัฐบาลนี้ไม่เคยมีสำนึกเลยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อรุณีกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ